เอามา เป็น Imposter สักที เฮ้ย ใช่ไหม มีคนมาแก้ไฟได้บ้าง สีส้มมา อ้าว ชนะเลย ฆ่าแค่ตัวเดียวชนะเลย เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้มันก็ไม่มีคนออกนะ คิวเมดอีกแหละ ตาเมื่อกี้แม่งยังเล่นไม่จุใจเลยฆ่าไปตัวเดียวเอง แล้วก็ชนะเฉย โถ่เอ้ย สีขาว สีขาว อ่า น้ำตาลกด ทำไมอ่ะ ทำไมออกเยอะจังวะ โอ้ ออกสี่เลยเหรอ เราหลุดปะเนี่ย หลุดแล้วล่ะ คลิป สีเงินโหวตเราหรือใครโหวตเราวะ โอเค ไม่เป็นไร แสดงว่ามันต้อง เอ่อ Imposter เหลือสอง จบแล้ว ยังไม่ได้ทำ quest เลย จบแล้ว เมื่อกี้ก็ชนะง่ายๆ ขาวเป็นแน่เลย ใจเย็นเพื่อน ขอทำ quest ก่อน ขอทำ quest ก่อน ใจเย็นอย่าไปฆ่า โถ่เว้ย บ้าเอ้ย มีคนหลุดอีกแล้ว มา ตอนนี้ขอเล่นยาวๆหน่อยดีละ มา ไม่ไปดีกว่า เราไปอีกฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นมันอยู่ เฮ้ย สีแดงอยู่ฝั่งนี้ คืออะไรอ่ะ วิ่งอะไรวะ หลุดอีกแล้วเหรอ มา ตานี้ขอจุใจหน่อย ตาเมื่อกี้แม่งหลุดฆ่าคนเดียวแล้วก็หลุด ออกไปอีกอะหนึ่ง ออกไปอีกหนึ่ง มีออกไปอีกสอง คืออะไรอ่ะ ออกไปสอง ออกไปสอง มีคนดูกล้อง สีดำเดินไปข้างล่าง สีขาวกดปุ่ม ออกสองตายสอง เอ้ย ออกสาม ออกสองดิ ออกสองตายสอง น่าจะใช่ ทำไม มีอะไร พวกเราชนะ สีขาวออก อุ้ย สีเหลืองเกือบแล้ว อ้าว ชนะเลย โธ่เอ้ย กู กูฆ่าไปตามตา กูฆ่าตาละตัว ตาแรกชนะ ตาที่สองหลุด ตาที่สามชนะ มา ตานี้ มา Imposter รัวๆ มา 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 ขอสักหน่อย ขอได้เล่นสักหน่อยดีล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ย ทำไมวิ่งช้า ไม่คาดหวังอาจจะไม่ผิดหวังเว้ย Imposter สี่ห้าตาติดแล้ววันนี้ แต่ได้ฆ่าแค่คิวเดียว โอ้แม่งเอ้ย น่าสงสารว่ะ สีชมพู มีใครมาดูกล้องไหม ออกไปอีกหนึ่งอีกแล้ว สีแดง สีฟ้าอ่อน อ้าว สีฟ้าอ่อน วาร์ปว่ะ เน็ตไม่ดีกันหรือไงวะเนี่ย สีขาวตายไปซะ ปิด ปิดให้หมด ปิดให้หมด สีดำตาย เอ้ย ออกไปหนึ่ง ตายสอง ออกหนึ่ง โอเค สีเขียวเป็นคนเจอ ภาษาอะไรก่อน คุยภาษาอะไรก่อน ที่ไหน ห้องชิวน่ะ เอ้า เราโดนสีเขียวโหวตว่ะ เอ้า สีเงินออกหนึ่ง เอาอีกแล้วเหรอ สั้นอีกแล้วเหรอ เป็นสี่ห้าตาเนี่ย เคยไม่ได้ดีเลย ไม่เหมือนคิวเมทเลย คิวเมทมันเล่น โอ้โห เต็มเต็ม แต่นี่เล่น อืม สงสัยเราเหรอ สีเขียว อืม ดีกว่า สี่ห้าตาแรก ฆ่าได้สองคิว เอาว่า วันนี้เป็นวันอะไรวะ Imposter วันอะไร วันนี้ขอฆ่าเยอะๆหน่อยละกันตอนนี้นะ ขอละ เอ้าสีแดงตายเหรอ เราสีแดงไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมเป็นสีแดงสองคนน่ะ What เรียบร้อย <sighs> ตอนเป็นก็ได้ค่าคิวเดียว ตอนตายก็ได้ค่าคิวเดียว เยี่ยม ฆ่าเลยเพื่อน ต้องชนะแล้วจังหวะนี้ ต้องมีคนตาย มันจะต้องมีคนตาย มันจะต้องมีคนตาย มันต้องมีคนตายเว้ย มีคนตายไปหนึ่งแน่ๆมาเราตามคนโบเทสรัว เพื่อช่วยเพื่อน อยู่ตรงนี้สี่คน ปิดรัวๆเลยบอกเลย ปิดรัวๆปิดทุกห้อง ปิดทุกห้อง สีดำเพิ่งมา มีคนตายแล้วหรือเปล่า ตอนนี้เหลือห้าคนปะเนี่ย เฮ้ย ฆ่าแล้วก็บังเว้ย เนี่ยสุดยอดว่ะ อ้าว สีขาวทำท้ากว่ะ ปิดไฟ ปิดไฟ โอเค ปิด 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 ฆ่าเลย เฮ้ย มันยังไงอ่ะ มันมองไม่เห็นเหรอ ทำไม สีขาว เลี้ยงผีแล้วเราอ่ะ สีขาวเลี้ยงผีปะเนี่ย สีขาวเลี้ยงผีใช่ไหม อ้าว เจอแล้วสีเขียว สีน้ำเงินเจอ สีขาวอยู่กับสีดำ ดูดิ จะทำไง ภาษาอะไรอ่ะ ภาษาอะไรก่อน โอเค ชนะเฉยวะ ที่ข่าวเลี้ยงผีปะเนี่ย <laughs> ชนะเฉย <laughs> สุดยอดที่ข่าวเลี้ยงผีปะเนี่ย <laughs> ที่ข่าวเลี้ยงผีปะเนี่ย บ้าเอ้ย